สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการหยุดนิ่ง เพื่อมองเห็นความจริงในรายการตถตาชีวิต กับผมธรรมครับ
และใฝ่ดีค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่ฟังดูแล้วอาจจะเหนื่อยล้านิดหน่อยนะคะ นั่นคือหัวข้อ ไล่ตามเงา ติดตามชมให้ถึงท้ายคลิป มีบทกลอนมาฝากเป็นข้อคิดเช่นเคยด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตเราเหมือนกำลังวิ่งไล่อะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ไล่ตามความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้น ไล่ตามการยอมรับที่มากขึ้น หรือไล่ตามความสุขที่เชื่อว่ารออยู่ข้างหน้า แต่พอเราไปถึงจุดนั้น เรากลับพบว่ามันยังไม่ใช่ แล้วเราก็ต้องเริ่มวิ่งไล่เป้าหมายใหม่ต่อไปไม่สิ้นสุด เหมือนกับเด็กที่พยายามจะเหยียบเงาตัวเองครับ
พี่ธรรมคะ เงาในทางธรรมเนี่ยเราเปรียบได้กับอะไรคะ แล้วทำไมคนเราถึงชอบไล่ตามสิ่งที่จับต้องไม่ได้แบบนั้นคะ
เงาคือความยึดมั่นถือมั่น หรือจะเรียกว่าอุปาทานก็ได้ครับไฟดี เรามักจะสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาว่า ถ้าฉันเป็นแบบนั้น ฉันจะสุข ภาพลักษณ์นั่นแหละ คือเงา ตถาตาสอนให้เราเห็นความจริงว่า เงาจะเกิดขึ้นได้จะต้องมี แสงแดด และตัวเรา เงาเปลี่ยนรูปร่างไปตามองศาของแสง ยืดได้ หดได้ และสลายไปเมื่อสิ้นแสง ชีวิตที่เป็นทุกข์เพราะเราไปหลงเชื่อว่าเงาคือตัวตนจริง ๆ ของเราครับ
อ๋อ หมายความว่าเรามักจะไปหลงรักหรือหลงทุกข์กับเงา จนลืมมองดูตัวจริงที่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความเป็นเช่นนั้นเองของเงาคือ มันจับต้องไม่ได้ ยิ่งคุณวิ่งเข้าหา มันยิ่งหนี แต่ทันทีที่คุณหยุดวิ่งและยืนนิ่ง ๆ อยู่กับปัจจุบัน เงาก็จะหยุดอยู่แทบเท้าคุณเองครับ
แล้วในโลกที่ทุกคนต้องแข่งขันกันแบบนี้ การหยุดวิ่งไล่ตามเงา จะทำให้เรากลายเป็นคนล้มเหลวไหมคะ
ไม่เลยครับ การหยุดวิ่งไล่ตามเงาคือการกลับมาทำเหตุให้ตรงจุด เห็นความจริง ถ้ารู้ว่าเงาคือภาพลวงตา เราจะเลิกเอาความสุขไปผูกไว้กับมัน หันหน้าเข้าหาแสงสว่าง เมื่อเราเดินเข้าหาแสงสว่างหมายถึงปัญญา เงาจะไปอยู่ข้างหลังเราเอง เราไม่ต้องเสียเวลาไปไล่ตามมัน พอใจในปัจจุบัน ความสุขไม่ต้องไล่ตามครับ เพราะความสุขแบบตถาตาคือการอยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่ไล่ตามสิ่งที่ขาด
เหมือนที่เขาว่า ยิ่งไขว่คว้า ยิ่งห่างไกล ยิ่งวางได้ ยิ่งใกล้ความจริงนะคะ เมื่อเราเลิกไล่ตามเงาของความสำเร็จที่คนอื่นขีดไว้ เราถึงจะเห็นความสุขที่แท้จริงที่อยู่กับเรามาตลอดค่ะ สรุปแล้ว การไล่ตามเงา คือการใช้ชีวิตด้วยความหลง แต่การเข้าใจตถาตา คือการใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้นะคะ
ครับ เงาก็คือเงา มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปวิ่งไล่จับมัน แต่คือการรู้จักมันและใช้ชีวิตอยู่กับมันด้วยความเข้าใจ เมื่อใจเรานิ่งพอ เราจะพบว่าความสุขไม่ต้องวิ่งไปหาที่ไหนไกล แต่มันรอเราอยู่ที่นี่ ในปัจจุบันขณะนี้เองครับ
ได้ฟังคลิปนี้แล้ว หวังว่าจะช่วยให้ขาที่ล้าจากการวิ่งไล่ตามเงาของท่านผู้ชม ได้พักผ่อนบ้างนะคะ กลับมาอยู่กับตัวจริงใจจริงของเรากันเถอะค่ะ
เหนื่อยมานานแล้ว ลองหยุดสักพัก แล้วท่านจะพบว่าสิ่งที่ตามหานั้น มันอยู่กับท่านมานานแล้วครับ
หากคลิปนี้ช่วยให้ท่านได้แง่คิดในการใช้ชีวิตให้เบาสบายขึ้น ช่วยกันกดถูกใจและกดแชร์ เพื่อส่งต่อปัญญาที่นิ่งสงบนี้ให้เพื่อนๆของท่านให้แพร่หลายกันด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องตถาตาชีวิต เพื่อพบกับเรื่องราวที่จะทำให้ท่านเห็นความจริงของชีวิตในทุกมิติครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่า ในอดีตท่านเคยวิ่งไล่ตามเงาเรื่องอะไรบ้าง แล้วอะไรที่ทำให้ท่านหยุดวิ่งไล่เงาได้ในวันนี้คะ
ผมอ่านทุกคอมเมนต์ของผู้ชมทุกท่านครับ ความเห็นของทุกท่านคือบทเรียนล้ำค่าที่จะช่วยให้เราพัฒนาผลงานให้ตรงใจ และเข้าถึงผู้ชมได้มากขึ้น มาร่วมสร้างสังคมแห่งการตื่นรู้ไปด้วยกันนะครับ และขอฝากบทกลอนส่งท้ายไว้ดังนี้ วิ่งไล่ตามเงาตนจนล้าร่วง ติดในห้วงมายาน่าสงสาร ยิ่งวิ่งเร็วเงายิ่งหนีทรมาน หลงในการแห่งสมมุติสุดไกลตา
เพียงหยุดนิ่งยืนมั่นอยู่กับที่ เงาก็มีอยู่ตรงนั้นมิไปไหน เลิกไล่ตามกลับมาดูรู้ที่ใจ ตถาตามอบสุขให้ในบัดดล
สำหรับวันนี้ผมและน้องฝ่ายดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ